แล้วนะพี่น้องเอ้ย ได้คว้าเสริมถ้วยก่อน เสือกระตุกนะ ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาว แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้กะแม่น้องแตนก็สิพาพี่พาน้องมาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้อพี่น้อง มากับครอบครัวหมดคู่คนนะมื้อนี้นะ กับแม่น้องแตนก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินได้พี่น้องเอ้ย นี่มาเงินเพิ่นขึ้นมาแต่ไถนาเพิ่นเธอ แม่น้องแตนยุบไก่ ว่ายุบไก่จะแกงเสือหวายพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้ยุบไก่กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เพราะว่าแม่น้องแตนไอกะบ่ทันดีคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณใน FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลิกเข้ามาเบิ่งแม่กะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนได้ พอได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปหาเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนพี่น้องเอ้ย น้องพอมินี่เกลือหมูน้อยเกลือเป็ดนะ น้องเอ้ย น้องแตนเอาไว้ท่าเขา โอ้ย คือแน่นแท้ ก่อนี่แม่น้องแตนเอาสองอันพี่น้องเอ้ย สองลูกนะ ก้อย มีแต่น้ำทั้งหมดพี่น้องเอ้ย ว้าย หั่น น้ำปักละ <laughs> น้ำปักแล้ว เก้ย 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 ฮะ อันนี้กะหวายแม่น้องแตนก็ได้สามโดงพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนว่าจะพันมาแกงเสื้อไก่นะ บ่เงินว่าบีแกงก็อยากไก่ว่าตำหุ่งกะพ่อว่า เฮ้อ อันแม่น้องดำเลาะมาหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะเลาะแม่ ตำหุ่งกะพ่อ บ่เงินว่าบีแกงก็อยากไก่ มื้อหน้ายังแกงพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็เลยย่านะ หวายนั่นกะแม่น้องแตนเป็นมืออ้อมเสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปหาเห็ดมาต่ออีกนะ เดี๋ยวกินข้าวยากะแม่น้องแตนก็ได้ไปหาเห็ด ว่าสิได้บ่ บ่ได้ก็ไปหาแนวใหม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องดำเพิ่นเลาะเอาหอยกับกี้ได้พี่น้องเอ้ย สิเลือกหอยกับกี้นะแม่น้องดำ เอาหอยกับกี้พี่น้องเอ้ย เลาะอันเปิดมะฮุ่งนะ
เลาะง่ายกว่าพาอีก
เลาะง่ายกว่าพาก็มีพี่น้องเอ้ย สัดสัดสัดซะเลย หอยกับกี้นะ คนรุ่นแต่เก่าพี่น้องเอ้ย แม่นคนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นแต่เก่าใสนะ แต่ว่าแม่น้องแตนก็ยังนำมาใสอยู่พี่น้องเอ้ย เวลามีเหล็กขูดนะ แม่น้องแตนก็ต้องอันเอาหอยกับกี้มาแล้ว มะฮุ่งนี่อันแม่ค้าเขามาขายเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้ซื้อมาตำ แต่ว่าไม่มีพริกดิบ อันนี้ก็แม่น้องดำเพิ่นก็ได้อันเลาะเปลือกมันออกแล้วก็ได้มาจักพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็
กูดิ้นนำแล้ว มันขี้ที่ ขี้โพด
อันนี้ก็ได้สัดแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นก็น้อยๆ แลบๆ เนาะ เส้นมีเคอะได้พี่น้องเอ้ย เส้นอ่อน เฮาเอาหอยกับกี้อันสัดนะ สัดแล้วแล้วก็ได้มาจักอีก ลูกก็พอได้กินยุบๆ ยับ นี่ก็น้องพาวินีกับน้องละน้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้า บ้านละน้อยดิชาลูก ฮะ อันนี้กะแม่น้องดำเพิ่นกะได้ตำหมากขิดพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนเตรียมไว้แล้ว เฮือนแม่น้องดำตำ บัดนี้กะหมากขิดสุกพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บอยู่ดอก ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดแหละ ปลาแดก
โอ้ โดนเข้าตาให้เสีย
ย้อนเข้าตาก็ตาบอด แซ่บ หลายมื้อก็ยังบ่ดีนะ หมากหุ่งกะแม่น้องดำเพิ่นสัดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยหนึ่งกะได้หลายเติบ หมากพริกก็ได้ตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้อันปัดพี่น้องว่า ปัดมะเขือขน ปัดมะเขือขนเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่ามะเขือคืน แม่น้องแตนเอิ้นว่ามะเอิกพี่น้องเอ้ย สามซื่อ เขือขน เขือคืน มะเอิกพี่น้องเอ้ย สามซื่อนะ มะนาวนี่กะ
มันนักจุก มันนักจุก มันนักจุก
บีบมะนาวลงพี่น้องเอ้ย มันกะสีส้มๆ หวานๆ แม่น้องแตนมัก ชอบ มักแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ตามด้วยปลาแดกพี่น้องเอ้ย น้ำตาล แม่น้องแตนเป็นคนซื้อน้ำตาล เสื้อหลายเติบพี่น้องเอ้ย ส้มบ่นี่ ตามด้วยปลาแดกนี่กะ เอาปลาแดกเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ เอาเสิร์ฟอีก สามช้อน พอ อันนี้เทาะแป้งนัวลงพี่น้องเอ้ย แม่น้องดำได้ตำอันนี้กะ
มาแกะทา
ปลาตัว หอมละ ท่านตำหอมก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เดียวบ่รอด ปะ ฮะ
ได้บ่ เอา
เอามาหุงเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยแล้ว แล้วก็เต็มครกบ่
แล้ว
เต็มครกแล้ว อันนี้ก็เต็มครกพอดีพี่น้องเอ้ย ครกใหญ่อันที่แม่น้องแตนซื้อมานะ มีท่านละเอามาตำนะ แต่เก่าว่าแม่น้องแตนว่าจะมาตำปาตนา พอท่านละเอามาพี่น้องเอ้ย อันนี้ครกน้อยเนาะ แต่เก่านะแม่น้องแตนว่าสิเอาครกใหญ่มาพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนซื้อนะ แต่ว่าไม่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย กะหน้าฝน ฝนลงหลายก็แม่น้องแตนยังเอามา เพราะว่าแม่น้องแตนมาหน้าตลอดได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ได้ ไม่ค่อยได้อยู่เฮือนได้ ฮอดยามฝนแล้วค่ะ ยามแล้งน่ะ ค่อยอยู่แน่ สิไปหน้าสิไปไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ย เว่ไปเว่มาแล้วแม่น้องแตน ปลาตัวหอมปะ
อะไรเหรอ เห็นบักแดงๆ ไผสิกินได้ เห็ด เห็ด
เผ็ด
กิน
ชิมมันก่อน ซิมมึงดูแซ่บบ่ เออ แม่น้องดำตำแล้วก็ซิมมึงพี่น้องเอ้ย ลูกก็ยืนเผาสะลุสลบอยู่ ได้เรื่อง อีพ่อเพิ่น อันนี้ก็ได้ตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ได้คว้าเสริมถ้วยก่อน ถ้วยกระโตกนะ ไม่ใช่ถ้วย ถ้วยใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้วยปากกว้าง อันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินอันข้าวงายนำแม่น้องแตนเด้อ ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ว่าจะกินอันต้มไก่ ไม่ได้กินซ้ำ มันมีทางห้าวพี่น้องเอ้ย หลายคนบอกกันละ ลูกหลาย นั่นก็ยังมาบ่หมดพี่น้องเอ้ย
เสียงไก่ใช่ไหม
เสียงไก่ใช่ไหม ไก่ไปละ เอ้า นั่งลง
น้องน้อง
น้องนี่เลย หมดแล้ว แต่ของกินเลย
จับหมูเลย
น้องพ่อมานี่ แซ่บบ่ หืม แซ่บ เสิร์ฟในปลาลุงเนี่ย
เออ ไปลงกินข้าวเอง
ก็เผลอ ข้าวก็ตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่น้องแตนจะกินข้าวยาแล้วกาพาเดียวไปหาเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย หาเห็ดมื้อกินแลงนะ ว่าสิได้เพิ่น เอ๊ะ พลาผู้โง่บ่ลูก ฮะ ผู้โง่ บ่อนที่แม่น้องแตนจะมาหาเห็ดกะได้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางลงนาแม่น้องแตนนี่นะ เล่าตัวนี้พี่น้องเอ้ย แคมทางนี่มาแล้วแล้วกะ อันนี้ก็แม่น้องแตนก็ได้เห็นเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดดินอันนี้เนาะ เห็ดเพาะเห็ดไข่บ่ เห็ดเผอนี่นะ งามๆ พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย บานละ โอ้ ฝนตกห่ำมาพี่น้องเอ้ย คำเห็ดนี่อ่อน เห็ดอ่อนเป็นหมู่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ เห็ดละโงกนะแม่งเต็มไม่ได้เลยมื้อนี้นะ อันนี้กำลังพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีงาม อันนี้แม่น้องแตนก็ได้เห็นเห็ดละโงกเลยพี่น้องเอ้ย ไข่หนึ่ง เห็นไข่เดียวนึงมื้อนี้นะ เดี๋ยวไปหาหมู่มัน หมู่มันอยู่เซิง อันนี้ก็แม่น้องแตนได้เห็นอีกพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปหาเห็ดนี่นะ แม่น้องแตนไม่ได้สะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เสือฝนตกห้ำมัน สีอ่อนๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ยังแข็งยังงามอยู่ มีสองดอกเข่งเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่น้องแตนก็หาเห็ดก็ได้พอเดียวยาแล้วพี่น้องเอ้ย คือว่าละไม่ค่อยมีเนาะ ก็คือว่าหลายๆ คนมาหาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้เมือเถงก่อนมื้อนี้ก็ อันนี้ก็แม่น้องแตนย่างมาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย น้องมดเพิ่นก็ได้ยุบไก่ต้มอีกแล้วพี่น้อง ว่ากินข้าวมีอิ่มเมื่อกี้นี้นะ โลดน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย ต้มฮ้อนไว้ท่า แต่ก็เราว่าไม่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ลกปีพี่น้องเอ้ย หมูก็คือว่าเราจะกินห้ามเกอสองสามเทื่อ เพราะหมูน้อยอันที่อันแม่มันตายปะอันนั้นพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนต้มข้าวให้มันกินนะ อันนี้ก็น้องมดเพิ่นก็ได้อันลกขนแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เอาไปจี้เนาะ จี้เฮือน สีมันสมัดพี่น้องเอ้ย ถ้าบีลกก็มี มันมีขนโหด ขนโบนะพี่น้อง เฮาก็ต้องจี้เฮือน สีมันจะมัด ถ้าเฮามีจี้ก็สีมันจะเป๊ะพี่น้องเอ้ย จี้ให้มันแฮมๆ นะ อันนี้กะจี้เคยเยอะอันแฮมแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกับน้องมดเพิ่นก็ได้เอาออกไปล้างน้ำนะ เจาะขี้มันออกพี่น้องเอ้ย ปลาตัวไก่กับน้องมดกะจี้จนไฟไหม้ <laughs> อันนี้ก็ได้เจาะอันขี้มันออก ใจใส่มันออกพี่น้องเอ้ย อย่าแป้งตุ้ยมัน มาแล้ว มาแล้วเนาะ อย่าปิ้งอันก้นกุยมันพี่น้องเอ้ย ลูกอะ ก็คือว่าแล้วเขากินตำบักหุ่งกินนี่นะมีแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็อยากกินข้าวแล้วตอนนี้นะ
ชิมก่อนของจี้
หลายคนซอยพี่น้องเอ้ย ผู้ยืนเฝ้าก็ยืนเฝ้า เพราะคือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย มีติเขา เขาอยากกินข้าวนะ อันนี้ก็ได้ผักเป็นต้นเป็นต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย มึงเงินเพื่อก็ได้ไปจับงูพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ จับงูกับพี่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเฮาไปจับก็ยันเฮาโหเฮาโสนเขานะยามนี้แล้วเฮาก็ต้องจับนะ
ไปหาไปดึงไปหาไปดึงไป
อันนี้ก็น้องมดเพิ่นก็ได้พักก็คืออยู่แล้วแล้วพี่น้องแม่แต่ก็ได้ไปตามคิดก่อนตามคิดเว้นนะ อันนี้แมงแตงก็ได้ตัดหวายก็พี่น้องเอ้ย ผ้านะ ผ้าเคิงผ้าเคิงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หน่อย กินข้าวยาแล้วไปหาจับงูอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้แกแมงแตงก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยวายกะ น้องงดเพิ่นพาแล้วแล้วแมงแตงได้ เอาเสื้อหม้อก็พี่น้องเอ้ย เสื้อหม้อจะไปโคนะ อันนี้กะแมงแตนกะได้ปุ่งเคิงกับพี่น้องเอ้ย เสื้อหมอคิดก่อนนี่ คิดกะ เสื้อหลายๆเนี่ยเพื่อมันเผ็ดพี่น้องเอ้ย เจอกระเทียม เสื้อปักหนูนะพี่น้องเอ้ยมัน เสื้อปลายนะ เสื้อเกลือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอาโฮจิเคอร์มาเสิร์ฟก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะแล้วก็แมงแตนก็ได้เอาไปโคก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้กะ ไปค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮาค้างขึ้นแล้วก็เฮาก็มาขลุ่นพี่น้องเอ้ยถ้ามีขลุ่นนั่น มันจะติดหม้อเนาะแม่น้องแตนก้อนที่แม่น้องแตนจะแกงนะแม่น้องแตนโคก็พี่น้องเอ้ยอย่ามันข้าวนะโคให้มันสุกนะ อันนี้ก็หม้อก็ได้พดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ได้อันเทาะหวายลงก็พี่น้องเอ้ยเทาะหวายลงแล้วมาเอาน้ำจะนางเสื้อนะน้องหมดต่ำอยู่จะนางกะ หวายแม่น้องแตนก็ได้หลายเด้อ สามดวงพี่น้องเอ้ย เสื้อวิหลายอย่ามันขมเฮาเสื้อหลายก็ยันขมนะ เสื้อพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้องมดเพิ่นก็ได้ตำข้าวเบอร์พี่น้องเอ้ยตำจะนางซื้อข้าวเบอร์นะก็เฮาก็ต้องซื้อข้าวเบอร์แล้วก็ซื้อจะนางเฮาแกงหวายมันจังน้ำสีเขียวน้ำสีหุ่นเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้เละแล้วเดี๋ยวแม่น้องแตงก็ได้ไป ปั้นน้ำซื้อก่อนมันนี้ก็ อันนี้ก็แม่น้องแตงก็ได้ซื้อน้ำกับพี่น้องเอ้ย น้ำก็ซื้อหลายเติบเพราะว่าตอนโคนะแม่น้องแตงไม่ได้ซื้อน้ำซื้อน้ำหน่อยเดียวนึง พ่อพี่น้องเอ้ยแมงแต่ก็ได้ไปซื้อหม้อก็มันนี่ ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแต่ก็ได้ซื้อน้ำจะนางก่อน
แมวเฮ็ดไป อันนี้เอ๊ะ
ปลาตัวขบูติดตะคกพี่น้องเอ้ย ขอโทษถึงก็พี่น้องเอ้ยแมงแต่ไม่ได้มีพักสะแงะไหมาซื้อนะเพราะว่าแม่น้องแตนมาว่านอยู่หน้านี่ไปท่านละอ้อพี่น้องเอ้ยไปท่านละเยอะนะว่าแล้วแล้วก็ เดี๋ยวไปเด็ดผักกีตู้มาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ แกงก็ได้ซุกแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแต่ก็ได้ป่งก่อนไปเลยค่ะ อันนี้แกแม่น้องแตนก็ได้ป่งก็พี่น้องเอ้ย กวายควัน อันนี้แมงแต่ก็ได้ตักกับพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวอัน น้ำแม่น้องแตนเด้อจ้ะ นี่ก็มาเด้อพี่น้องมากินข้าวอันน้ำแม่น้องแตน สองเธอกินพี่น้องเอ้ยกินกินนี่ตำหุ่งกินไปแล้วเนาะพอเทพกินนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนนั่นนะปลาลุงข้าวนะลูก
เด้อปลาลุงกินข้าวเทง
บ้านละน้อยเด้ ข้าวขาปะพี่น้องเอ้ย
จุ่มกินดาว
ป้าลุงเอ้ย
ป้าลุงเอ้ย
กินข้าวเด้อ
กินดาว เด้อ
บ้าพงศกรเด้อ
มาเด้อ ปลาลุงกินข้าว
อันนี้กะแม่น้องแตนกะได้กินข้าวก็ได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนกะขอตัวไปหาพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้พักผ่อนนะพี่น้องเอ้ยไปหาสีหญ้านะมื้อนี้นะกะแม่น้องแตนกะคลิปนี้กะแม่น้องแตนก็ได้เอาซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันไหม แม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอเจอได้หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่แตนเนาะแม่แตนก็ขอขอบคุณหลายๆผู้เลิกเข้ามาเบิ่งให้แม่กันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนเด้อเพื่อได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ไปหาเสียหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วเนาะเสียหญ้าตามเดินที่ว่าเอ้ยย่านไม่มีบ่อนนั่นเล็กโง่นะ